มื้อนี้มีโอกาสมาทำบุญพี่น้องจ๋า ค่ะ เป็นวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบักม่วงหลวงตาเพิ่นปลูกไว้ ต้นเพิ่นลดโอ้ เป็นบักม่วงสามฤดูคอยอ่อนซ่อนธรรมศาสตร์พี่น้อง นี่ เป็นวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อทำบุญวันพระกันนะคะ เอาบุญมาฝากพี่น้อง วัดเพิ่นร่มรื่นร่มรื่น ค่ะ หลวงตาเพิ่นปลูกบักฮุ่งไว้หลายต้นไม้ก็หลายหลายพี่น้อง เป็นตาเย็นคักเนาะ เบิ่ง กวาดพื้นแล้วแล้วเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ พาเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นเนาะคอยอ่อนซ่อนพี่น้องมันหยังดอก เบิ่งต้นบักฮุ่งเพิ่นเตี้ยๆหนึงเพิ่นปลูกไว้ เต็มหนึงเด้พี่น้องเบิ่งต้นแค่นี้เองดูลูกสิ ลูกยังดกเลย บักม่วงเพิ่นก็หลายบักพริกก็หลาย โอ้ยเพิ่นน่ะปลูกรอบศาลาเลยพี่น้อง นี่แหละไปตาอ่อนซ่อนเนาะเอาบุญเอาบุญมาฝากกันพี่น้องวันนี้ ทำบุญวันพระด้วยกันนะคะ อ่ะพะยางเบิ่งสักนิดนึงนะคะ ดูนิดนึง นี่ค่ะ เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นเนาะ มันปลูกผักปลูกหญ้าไว้โอ้ไปตาอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องจ้ะ อือฮึ อ่ะ แค่นี้ละค่ะ